อยากรู้ว่า Facebook ของเราพ่วงกับ Gmail อะไรนะคะ เราจำไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเรามี Gmail อะไร เราจะได้รู้เวลาเรากู้ Facebook หรืออะไร เราจะได้ทำได้อย่างถูกต้องค่ะ คลิปนี้จะพาทุกท่านไปตรวจดู Gmail ที่เราพ่วงกับ Facebook อันนี้ว่าเป็น Gmail อะไรนะคะ ไปที่ Facebook ของเราแล้วก็ไปที่ตั้งค่าตรงนี้ค่ะ ฟันเฟืองกดลงไปค่ะ พอเรากดลงไปปุ๊บนะคะ ก็จะมีการตั้งค่านะคะ ความปลอดภัยศูนย์บัญชีนะคะ ให้เราอ่านรายละเอียดลงมานะคะ รายละเอียดความเป็นส่วนตัวรหัสผ่านการรักษาความปลอดภัย แล้วก็การกำหนดโฆษณาอะไรต่างๆ ให้กดไปตรงนี้ค่ะ ดูเพิ่มเติมของศูนย์บัญชี กดลงไปค่ะ พอเรากดลงไปปุ๊บ เราก็จะเห็นศูนย์บัญชีของเรานะคะ ให้เราเข้าไปที่ตรงนี้ค่ะ รายละเอียดนะคะ เนี่ย รายละเอียดความเป็นส่วนตัวนะคะ กดลงไปค่ะ แล้วเราจะเห็นนะคะ Gmail นะคะ ของเรานะคะ ที่เราพ่วงไว้กับ Facebook ของเรานะคะ ข้อมูล ความเป็นส่วนตัวของเราจะอยู่ตรงนี้นะ ให้เราจดไว้เพื่อเพื่อเอาไว้กู้ Facebook เราหรือเอาไว้ยืนยันตัวตนของเรานะคะ ว่าเราใช้กี่ Gmail อันนี้สองอันนี้ปุ๋ยใช้ Gmail สองอันนะคะสำหรับ Facebook นี้นะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ เราก็จะกดย้อนกลับไปคืนนะคะ เราก็จะได้ ข้อมูลส่วนตัวของเราแล้วเป็น Gmail หากเราต้องการนะคะที่จะดูในเรื่องของรหัสผ่านเนี่ย มันก็จะอยู่ช่องบนตรงนี้นะคะ ให้กดเข้าไปดูได้ ตรงนี้ก็จะมีการตรงนี้นะคะ เปลี่ยนรหัสผ่านเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ แล้วก็ยืนยันรหัสยืนยัน ตัวตนแบบสองชั้นนะคะ แล้วก็ข้อมูลการเข้าถึงเข้าสู่ระบบที่บันทึกไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ก็ แล้วก็มีอีเมลล่าสุดนะคะ ให้กดลงไปนะคะ เขาจะโชว์อีเมลล่าสุดของเราที่เราใช้นะคะ ในโปรไฟล์นี้ เห็นไหมคะ อีเมลที่ใส่ไปล่าสุดมีอะไรบ้าง เขาจะโชว์หมดเลยนะ ก็สามารถที่จะจดแล้วก็เอาไปบันทึกไว้นะคะ กับเล่มสมุดหรือ บันทึกส่วนตัวที่เราสามารถเซฟไว้ส่วนตัวได้นะคะ กดไปเลยค่ะ ย้อนกลับคืน เกี่ยวกับการทำงานออนไลน์ตัดต่อคลิปวิดีโอ จะมาแบ่งปันทุกท่านอีก อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ปุ๋ยไว้ จะได้ค้นหา จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ